ดีแบบแรงวะ
โหตัวแรงมาแบบ
หมูวะ
ไม่ติดฝุ่นอ่ะ
ไม่ห้ามจอตีนอกนะครับ
โอ้ ดีครับไม่ใช่ในหมู่บ้านนะ คู่เฟสคู่เฟส
เราเริ่มโม้ครับยกโลเลย
แรง
นูอาหนู
ตี6 โลยากนะถ้าเวียนยกโลนะ
โอ้
ว่าถ้าแบบทวนกรอยมันตี
มาถามว่านี่จะบอลยังมีลาที่จุดไหน
โอ้เมียราโมอันนี้ยูคาเลยนะว่าทมแต่ครั้งมุกเลย ทีมงานในแดนซิ่งนี่น่าจะจ้องแล้ว <laughs>
ของเทเลยเนาะดูโน่
ตู้ ทมแต่กลางกราวนี่ อันนี้มันเกี่ยว
มวย แค่ปืนระเบิด เพอเนอะบาท เพอเนอะติ๊กราวเกี่ยวรถเราเลย
ขี่รถด้วยขี่รถด้วย <laughs>
โล ติ๊กราโมเจ็กเพอโมลือรถ ฮะ
หลังเอ้ยต่างเจริญเลย เมียหน่อยมากูเลยนี่
นี่จีกรอยสโร จีกรอยสโรเอง ฮะ โค้งตะเกล
ไปลอง
จับไปกันมือมุกเต็มวะ <laughs> ติ๊กทาราดิ
ฮะ เออ เอาเมียนเปียเต้เนาะกษัตริย์เอ้ยกษัตริย์เนาะ
นั่นเราสวาหนู
โอ้เตลิดที่เทครับ
นั่นเราโอย
ดีที่มาเจอ คน นี่ไว้ตรงนี้เนาะ
ไอ้นี่เวกแม่ตามเลย
เออก็ไปตามเลยให้โน่ เรื่อยโน่เป็นอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเป็นอยู่ก็รีบ เอออะไรแต่ยังตัวซาบาเลี้ยวมันเตือนให้
มันที่มันเลย
เสาเขาหัก เป็นอย่างนอ
ไม่รู้ ติดไว้จนมีปืนในนะ
มะม่วง
กบลังโมมาเที่ยวเนาะเร็วเลย ตั้งไว้ไม่สบาย
เปิดประตู
มา
โอ้หนูหลายเที่ยวอยู่
เอ็นเซอร์สกิลบอล
ทีนี้นี่นายหน้านี่กินเรียบครับ
สโรนี่เอ็นเซอร์สกิลบอล เลยสุดจบไงน้องเลย
โอ้
เลยอุ้ยอุ้ย
ลูกพี่กบครับหาที่เทอยู่ รถหล่อ ประจำทีมงาน เอ้าไอ้นี่มันมีซอยมาดิ โน่นซอยนู่นไม่มีบ่ อ้าว
เจ็บมันเกี่ยวว่ามัน
ก็ไอ้หลังมา เอานาไป
โอ้นายหน้าตุบตุบทีหลัง
เทแล้วปิดตัวเอง โอ้
ตักลำรอเลย
บ้านนี้นี่ทำแต่ช้อนนะครับสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้เริ่มหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่สำหรับพวกล้อนี่เลี้ยวง่ายนะมัน กว้างอะวงเลี้ยว เอ้ยหนูบัดทอยตัวเลี้ยวหนองเพลาไตติดตัวเงยลัง ไปแวะตัวแกไม่รีบว่าวันหนึ่งเอาแต่10
ไปกลางเด็กนี่
เที่ยวก็ได้เท่าเดิมครับ
ไปกลางเด็ก อะไรไปเข้า
คาเร่งคือเก่านะครับ วันหนึ่งได้แต่10 เที่ยวตัวแกยิ้มเลยนะ
ปริมาตรบอก
<laughs> ยิ้มบอกวันหน้าไม่ต้องมาทำงานอีกเด้อวันหน้าเด้อ ถ้าได้วันหนึ่ง10 เที่ยวนะ
นอนกินเหล้าอยู่บ้านนะ
ขับมาหลายที่แล้วครับ ดำกรีนคือตะบอเฮ้ย
ไปเองดิ บ้าน มีดำเดียวนี่ ได้ ที่ อะไรไปที่ไหนบ้าง ไป เป็นเตียบใหญ่ จากกินจำเลย ด้วยตัวเลยเด้อ บ้าน ราคาตัวเอง
อืม โอ้พอดีครับเที่ยวมาเที่ยวสุดท้ายพอดีเขาจะไม่เอาแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ทำครบพอดีเนี่ย
เยอะ
ขับรถมาตัวเปล่าอะ
บ้านทีมที่มันโมอยู่
ฮะบ้าน
บอกไม่โคตรวิ่ง ยี่มือลองโมด ไอ้กูเองโมลอเนาะ
ไม่รู้ทางครับไม่รู้ครับว่าเทตรงไหน
โอ้ไม่เคยมาหมู่บ้านนี้ครับ
<laughs> ก็วิ่งตามกันมานะ
ไม่ใช่เจ้าถิ่นครับ
ไม่ใช่เจ้าถิ่น เช็คอินไม่ได้
เช็คอินย่อมผลา
แค่นั้นเมียนโปรเจกต์ตัวนี้
มันอีกตัวเด็ก
ตัวแกก็แจ้งตัวเองมั้ง ก็รถนี่ก็หมดเลยมั้ง
โอ้ยคนลิงเหรอ
นั่นนะได้ขี่รถดำนะ นั่งฟรีนะไม่เสียตังค์
เป๊ปซี่คนนึง
<laughs>
ไม่เก่งโมดื้อป่ะ เงี้ยเลยนะ
นี่ครับทางออกก็ทะลุหากันนะ
รอบค่าอยู่
ฮะ ไม่
พลาดเลย
หน่วย
โอ้
เอ็งก็ใจมัวบันเรียสิเอง
เก็บ โอ้ยโคตรสุดเลยกินยังปรับหนูกินยับตัวตราตัวเลย
ฮะ
แม่น
หน่วย
เราแต่ตัวตรอเด้อซอย นี่ได้พูดเรียกว่าเปิดโทรนายนะก็เมียนบอก
เก
อาศัยกี่จุด
กี่ตูด หาที่ มันหนึ่งไม่เอาเยอะครับ20กว่าเที่ยวป่ะ
กันโรยอีก
ได้ไหม ฮะ
โรยอีก ปรับกันตัวสีบานเลย
เออทำสีบายทำสีบายเหรอ
มาเที่ยว
น่าจะจอด เกือบ
บายไปเปยเนาะ
เที่ยงแล้วนะ
จอดแต่10 เที่ยวเลย
เห็นไหมตัวแก่ น่าจะเอาข้าวมาให้นะครับเลยมาขับรถดำโอ้ยรถไถเมื่อกี้นี่ โอ้แต่เกรดได้สวยมากตัวเกรด
สวยอย่าง สวยเนาะสวยเรียบเลย
<laughs> นี่ตัวแกเอารถมาเองครับวันนี้
ทำมาโอเรียนดัตโบ นี่เราถึงลิกี
ไหนก็สโบวะ
รอยเก้าห้าโพ ห้ากลางเลย อีกฮาวาสเร ลง
นี่ลงแต่รถนี่พอดีนะ ถ้าแรงเกินก็เนาะ เฟืองท้ายอะไรก็เสียเร็วนะ แรงก็เหยียบแรงครับเวลาติดเนี่ย
โอ้ใส่จักตีเศร้าแน่นอนเลยมันเจอ
จะกระชากแรง
โอ้เรากีมาตีเปราะนะ นี่มวยเนี่ยเลยนี่ อันนี้น้องเรากี เรื่องมวยเนี่ยหรอ
โอ้แต่ทนนะดูดิ
เรากีเปราะชาย
รถนี้นี่หลายปีแล้วนะ
แต่มันคือ
ไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วมั้ง
มัน ที่ชักลูกข้างไหนไม่แต่พ่อตัวเจ๊ไหนจุ๊บจิ้วตัวเลย
ปีนี้นี่แห้งแล้งนะ
ไก่กับบัตรตุตรานี้ มือวะ
โอ้โหดโหดโหด เจอกันโหด
ของเท่
ของแท้ ถ้าเป็นหมู่บ้านนี่ไม่เหลือ ตอนนี้ก็ลมมาฝั่งนี้ด้วยนะกระจกมีฝั่งนี้ด้วย